เรารู้สึกไงบ้างตอนนี้เหมือนแบบว่าคนก็แบบว่ายกเป็นดาราสาวแล้วเดินสาวอีเวนต์
เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิม
งานเป็นยังไงบ้างคะพี่ยุ้ยช่วงนี้
งานก็ งานหนักเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเป็นงานประจำนะฮะก็งานหนักเหมือนเดิม
แต่ก็ยังมีเวลามาออกอีเวนต์บ้างอะไรบ้าง
มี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 บ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากออกสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงบ้างคะมาเจอแฟนๆอะไรอย่างงี้พี่จูดี้
ดีใจค่ะดีใจค่ะดีใจค่ะแต่ว่าวันนี้เอ่อน้องเอ่อมีแตลอดทั้งเลยก็ตื่นเต้นเจอนักแสดงเอ่อที่ชอบทั้งเลยน้องโอบน้องแน็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่บางคนเขาก็มากรี๊ดเรานะ
มีด้วยเหรอมีคนมากรี๊ดเราด้วยใช่ไหมแต่พี่ก็มากรี๊ดคนอื่นเขาเฮ้ยพี่ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับเจเล้งเลย
เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เออใช่ชอบเจเล้งมาก
ตอนนี้เริ่มปรับตัวได้ยังดาราสาว
ได้ครับปรับตัวได้แต่ปรับตัวได้หมดแหละ
และการออกอีแบบ YouTube ช่อง YouTube อื่นๆนะคะพี่จูดี้
ก็พยายามเออ ก็ถ้ามีเวลานะคะถ้ามีเวลาก็ก็ไปแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเพราะว่าเวลามันทับซ้อนกันใช่
ก็คือเราจะเอางานนั้นเป็นหลัก
งานหลักเป็นหลักใช่ค่ะ
แต่ก็เหมือนมีช่องอื่นติดต่อมาเยอะถูกไหม
เยอะเยอะแต่ว่าเดี๋ยวรอพร้อมใจเย็นก่อนเนาะ
แล้วเราแบบว่าไม่เขามีไม่น้อยใจเหรอพี่จูดี้คือคนนี้ได้คนนี้ไม่ได้คนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันน้อยใจมันมันไม่น้อยใจสิเพราะว่าบางบางทีมัน มันว่ากันไว้นานแล้วอ่ะเออแล้วมันคิวคิวไม่ได้หลังๆคิวไม่ได้
เราเข้าใจเนาะ
ใช่เข้าใจค่ะ
อย่างนี้จะมีเล่นหนังเล่นละครอะไรอย่างเงี้ย ถึงขั้นนั้นเลยไหม
เล่นได้ด้วยเหรอ
เอาสิได้ดิ
ได้สิ
อืม
มันใช้เวลาเยอะอ่ะเอาเราพูดกันตรงๆเลย
เออ
ใช้เวลาเยอะ
อาจจะรับเงินก่อน
ละครหนังอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งมันไม่ไหวหรอกใช่ไหมล่ะ
แต่จริงๆมันมีติดต่อมาไหม
มีมีติดต่อหมดแหละแต่ว่า <laughs> มันไม่ไหว ใช่
ได้อ่านบทบ้างไหมในเวลาที่แบบว่าบทที่ส่งมามันเป็นบทอะไรที่แบบว่าอยากให้เราเล่น
ดูดูก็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 สนใจครับผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับคือจูดี้มีผู้ใหญ่ที่รู้จักเยอะผู้ใหญ่ที่เอ็นเอ็นดูเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เราก็ ไม่ไม่ปฏิเสธครับแต่ว่าขอให้มันมันมันถึงเวลาให้มันเหมาะสมก่อนแล้วก็ให้เวลามันได้จริงๆอย่างเงี้ยเราไปทำงานแล้วเวลาเราไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปทำงานเขาเขาเสียอย่างนั้นอ่ะไม่โอเคมากกว่า
งานหลัก พี่จูดี้รู้ไหมพี่พชร์ก็เหมือนแบบว่าอยากจะชวนเราไปเล่นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่คิวไม่ได้ใช่คิว
แต่ถ้ามีโอกาสเราก็คือแบบไม่ได้แบบว่าไม่ได้อยากเล่นเนาะ
ถ้ามีโอกาสก็ได้ได้หมดแต่คิวไม่ได้เช็คคิวมาแล้วมีมีคนของพี่พจน์อานนท์ใช่ไหม
เออ
เช็คคิวมาแล้วแต่ว่าคิวไม่
อ๋อถือติดต่อมาแล้ว
ใช่ติดต่อแล้วแต่ว่าคิวพี่ไม่ได้
แต่ว่างานหนังงานละครตอนนี้ยังไม่มีให้เราได้เห็น
อย่าพึ่งเลยใช่มันใช้เวลาเยอะแล้วมันต้องเอาพลังทั้งหมดไปตรงนั้นน่ะซึ่งมันไม่ได้ไงมันกินเวลางานประจำพี่
ไม่เสียดายเนาะพี่จูดี้
ธุรกิจ ไม่เสียดายอย่าเสียดายเสียดายเสียดายแต่ว่าต้องทำใจ
เออ เออ
ทำใจยอมรับมัน
ตอนนี้เหมือนเราแบบว่าได้เป็นความฝันที่แบบว่าตอนเด็กๆได้แบบว่าซ้อมสัมภาษณ์ไว้ตอนนี้มันก็แบบว่าเนี่ยมันคือความตั้งใจของเราแล้วก็เป็นจริงอย่างเงี้ยยังไงบ้าง
อ่า ใช่ก็ก็ดีใจค่ะดีใจเหมือนเดิมนี่พี่พูดไปบ่อยๆอ่ะก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งยังยังมีความสุขทุกครั้งที่จะเจอใหม่ที่จะเจออะไรอย่างเงี้ยก็ happy ค่ะ